ไมเสือสองตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ ในสุดท้ายเราก็ขึ้นมาเขา มาล่าสัตว์ที่เสียที่ ซอมบี้ขี่กระทิง แกเดินตามหลังฉันทำไมล่ะ แกไม่เคยได้ยินหรอว่าลูกเสือสองตัวไม่อยู่ร่วมกันไม่ได้เพราะมันชอบอยู่คนเดียว ดังนั้นในอาณาเขตของมัน มันเลยมีเพียงตัวเดียว ฉะนั้นเราระหว่างสองคนแต่อายุมากกว่าต้องยินยอมอยู่ข้างนอก วันนี้คงหาเสือไม่เจอหรอก ป่าลึกๆแบบนี้จะมีเสือได้ยังไง ห้อง เอ๊ะ เสือ หนีเร็ว พระเจ้าช่วย ตรงนี้มีเสืออีกสองตัว ไหนแกบอกว่าเสือสองตัวอยู่ด้วยกันเขาลูกเดียวไม่ใช่หรือไง ซอมบี้ขุดแร่พวกมันล่าสัตว์เหมือนกันเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแก ฮ่าฮ่าฉันไปทำหัวเสือมาหลอกพวกซอมบี้ดีกว่า เกลียดความรู้ เสือเป็นเป็นหาอาหารกลางวันใช้ชีวิตอย่างสดใส แต่มีอาณาเขตของตัวเองเหมือนเสือตัวผู้ตัวเมีย อาณาเขตการอยู่แยกห่างฉีดกลิ่นเหม็น ระบุตนต้นไม้บางครั้งก็จะใช้กรงเล็บขูดเอาไว้เป็นลักษณะต้นไม้เพื่อวิธีหลบคนทิ้งแสดงอาการของเขตตน ขอบคุณค่ะ